สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกันอีกแล้วค่ะ กับน้องบีมมี่ Isuzu Metro สาขาชัยพฤกษ์ปากเกร็ดค่ะ วันนี้บีมพารถสวยมาให้ชมกันอีกคันหนึ่งนะคะ แล้วก็คันนี้จะเป็น Mu-X ในส่วนของตัวรุ่น Active เอ็ม วาย ยี่สิบสาม กันแล้วค่ะ เดี๋ยวพามาชมเลย คันนี้นะบีมตั้งชื่อคลิปว่า Panda V สอง ค่ะ คันนี้นะคะแต่งจัดเต็มแล้วก็แต่งทั้งหมดเนี่ยค่ะ แสนต้นๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าคันนี้แต่งออปชั่นอะไรบ้างไปชมกันค่ะ ไปค่ะ มาเริ่มกันเลยจ้ะพี่ วันนี้นะบีมบอกเลยว่าภูมิใจนำเสนอจริงๆ คันนี้นะคะแต่งจัดเต็มแล้วก็จัดของแต่งได้แบบหล่อลงตัวจริงๆ ในส่วนของตัวกระจังหน้านะคะ คันนี้จะติดกระจังหน้าของตัว Carto ค่ะ เพราะว่าปกติที่บีมรีวิวเนี่ยจะเป็นของวาซูมาเอกใช่ไหม แต่คันนี้พี่โก้บอกไม่ชอบน้องบีม พี่จะเอาของ Carto ก็สวยๆแบบนี้เลย ทั้งชิ้นของ Carto เนี่ยจะมาสองชิ้นเขี้ยวนี้นะคะ ก็จะมีตัด layer เป็นสีแดงใต้ล่างของตัวเขี้ยวกระจังหน้าเขาไป ก็เพิ่มความดุดันให้กับตัวรถมากขึ้นนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนชอบก็สั่งซื้อกับน้องบีมได้เลย ราคาเดิม สามพันห้าร้อย บาทนะคะ ถัดไปด้านบนนิดนึงสำหรับฝากระโปรง ฝากระโปรงตรงนี้พี่โก้ก็เพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถนะคะ ก็ติดเป็นโลโก้นูนของแบรนด์ Freeform กันอีกแล้ว ก็จะเป็น Redefine นะคะ ตรงนี้ราคาก็ไม่แพงนะพี่นะ อยู่ที่ เก้าร้อย บาทเท่านั้น สามารถซื้อแล้วไปติดเองได้ด้วย ตรงนี้ติดง่ายมาก ก็เพิ่มความโดดเด่นแล้วก็โฉบเฉี่ยวนะคะ เพิ่มมากขึ้นค่ะ สำหรับตัวสเกิร์ตหน้ารถ อ่า สเกิร์ตคันนี้เป็นสเกิร์ตจากแบรนด์ วาซูมาเอกค่ะ แต่พี่ๆแปลกใจไหมว่าทำไมตรงเนี้ยเออบีมทำไมพี่ไม่คุ้นเลยอ่ะ เพราะปกติแล้วอะค่ะสำหรับขีบใต้ท้องของตัวไฟตัดหมอกใช่ไหมคะ ตรงนี้จะเป็นสีแดง ถ้าปกติที่เราคุ้นชินกัน แต่คันนี้ในส่วนของพี่โก้เนี่ยแจ้งกับบีมเลยว่าน้องบีมไม่เอา พี่อยากจะได้ให้คุมโทนเป็นสีดำในส่วนของ layer ด้านหน้า ก็จัดให้ค่ะ ตรงคลิป ทางด้านไฟตัดหมอกตรงนี้นะคะ เลือกเป็นสีดำเงาทั้งหมดเลย ตัดรับตรงนี้คือดุแล้วก็หล่อลงตัวจริงๆนะคะ พี่ลองดูสำหรับพี่ๆที่ไม่ชอบสีแดงนะ แจ้งกับน้องบีมได้นะคะว่าไม่ชอบหรือว่าอยากปรับเปลี่ยนตรงไหน หนู request ให้ได้เลยค่ะ ตรงนี้ก็ดูแลให้หมดเลยนะคะ รวมทั้งของคันนี้ทำไฟตัดหมอกเพิ่มเติมกันอีกแล้วค่ะ ตรงนี้จะเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ ราคาเดิมเลยจะอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะจ๊ะ ค่ะมาที่ตัวคิ้วล้อกันบ้างนะคะ คิ้วล้อตรงนี้มาจากแบรนด์วาซูมาเอกนะคะ ใหม่ล่าสุดเลย เพราะว่าจริงๆแล้วอย่างที่บีมเคยบอกไปว่าวาซูมาเมื่อก่อนเขาไม่ได้ทำตัว เขาเรียกว่าคิ้วล้อมานะคะ แต่คันนี้เลือกทำคิ้วล้อเข้ามาแล้ว แล้วก็ลูกค้าเลือกเป็นดำเงานะจ๊ะพี่จ๋า อ่าเข้าชุดกันแบบลงตัวจริงๆ เพราะเมื่อก่อนเนี่ยส่วนมากถ้าเป็นเซตวาซูมาเนี่ยจะต้องใส่ในส่วนของตัวเขาเรียกว่าคิ้วล้อที่เจียงานเข้าไป เนื่องจากว่าติดตัวสเกิร์ตเพราะชิ้นงานเขาค่อนข้างใหญ่ใช่ไหมคะ แต่พอมาเซตนี้ค่ะ ตรงนี้คือเขาจะอยู่ที่จุดในส่วนของด้านล่างสเกิร์ตพอดีเลย แล้วก็ชิ้นเนี่ยครอบมาถึงด้านหลังตรงนี้นะคะ ออกแบบมาอย่างลงตัวจริงๆ หรือว่าถ้าพี่ๆท่านไหนที่สนใจเป็นมาสโตะเนาะก็สามารถติดตั้งได้เช่นกันค่ะ แต่ว่าถ้าบีมองนะเซตของตัววาซูมาเนี้ยออกแบบมาลงตัวแล้ว แล้วก็ตรงนี้มีทั้งดำเงาแล้วก็ดำด้านด้วยนะคะ ราคาตรงเซตนี้ทั้งหมดอะค่ะสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตหลัง แล้วก็ตัวคิ้วล้อตรงเนี้ยจะราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนชอบก็สามารถสั่งซื้อเพิ่มเติมได้ค่ะ รวมติดตั้งหมดทุกอย่างเลย เซตนี้ราคาจะแรงนิดนึงค่ะ เนื่องจากว่าจะต้องมีการดัดแปลงในส่วนของสีหน้ารถด้วย ที่ตัดในส่วนของคลิปแดงออกเนาะ ถ้าพี่ๆชอบแบบนี้ก็แจ้งบีมนะ ว่าอยากได้แบบคัน Panda V สอง คันนี้ค่ะ มาที่ตัวสุดหล่อของเรา ล้อแม็กตรงนี้ไม่พูดไม่ได้จริงๆ เพราะว่าคันนี้แต่งคุมโทน ลูกค้าเนี่ยอยากเลือกเป็นโทนดำแดงนะคะพี่สำหรับเซตนี้เลือกในส่วนของตัวล้อแม็กเนี่ยเป็น Lenso อาร์ ที จี ค่ะ อาร์ ที จี ตรงนี้นะคะจะมีเป็นในส่วนของขอบ milling ด้วยนะคะ ก็คือจะเป็นตัวชิ้นงานเนี่ยเป็นสีดำเงา แล้วก็คลิปตรงด้านข้างเนี่ยเป็นสีโครเมียมนะคะ หรือในส่วนของดำเงาแล้วก็คลิปแดงแบบนี้ก็มีสำหรับลูกค้าที่ชอบแนวสปอร์ตนิดนึง แนะนำเลยสำหรับ อาร์ ที จี ตรงนี้นะคะ เป็นไซส์ สิบแปด นิ้ว แล้วก็มาพร้อมนะคะ ยางกู๊ดเยียกันเลย ยางกู๊ดเยียนี้ค่ะพี่โก้เนี่ยเป็นคนเลือกเองเลยนะ เพราะสเต็ปปกติของบีมอะบีมจะใส่ตัวนิโตะเนาะเป็นลายไฟแบบนี้หรือว่าเป็นโตโย แต่ว่าคันนี้พี่โก้บอกว่าบีมพี่เอากู๊ดเยียบีมก็จัดการให้ค่ะ หน้ายางของตัวกู๊ดเยียเนี่ยเขาจะเรียบนิดนึงนะพี่จะไม่ได้แบบออกลวดลายเยอะ แล้วก็สำหรับตัวลายยางเนี่ยพี่ลองดูเลยนะเขาจะทำเป็นแบบเส้นตรงนิดนึง ก็ความชอบส่วนตัวค่ะ ชอบแบบไหนก็จัดให้ได้เหมือนกันนะคะ ส่วนคันนี้มาพร้อมน็อตสีที่เป็นสีแดง ดุมล้อที่เป็นสีดำแล้วก็ครอบเบรกสีแดงนะคะ ตรงนี้พี่โก้ก็เลือกเองเลยนะคะ ว่าอยากได้แบบนี้บีมก็จัดให้ค่ะ ในส่วนของยางบีมเคยพูดหลายคลิปเหมือนกันว่าตรงยางตรงเนี้ยหรือว่าตัวล้อแม็กอะค่ะบีมไม่ได้แจ้งราคา เพราะว่าจริงๆอะในส่วนของล้อแม็กแล้วก็ตัวยางนะคะ มีการอัปเดตราคาขึ้นตลอดแทบทุกอาทิตย์เลยพี่ คือหนูอะจะพูดราคาของแต่งเนี่ยที่มันชัดเจนจริงๆ เพราะว่าเวลาที่พูดไปใช่ไหมพี่ แล้วเวลาที่คุยกันเนี่ยมันไม่ตรงตามที่คุยกันไว้เนี่ยมันจะเสียความรู้สึกเปล่าๆ ตรงนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ถ้าพี่ๆสนใจล้อแม็กลายไหน หรือว่ายางลายไหนเนี่ยก็ทักส่วนตัวหาหนูดีกว่า จะได้ข้อมูลที่ชัดเจนและอัปเดตที่สุดนะคะ ถัดมาด้านข้างของตัวรถกันสำหรับกระจกพับไฟฟ้า คันนี้กระจกพับไฟฟ้ากันอีกแล้วนะจ๊ะ เปลี่ยนทั้งหมดเลย พร้อมสวิตช์แผงประตูด้วย ก็ราคาของกระจกพับไฟฟ้าเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท พร้อมสวิตช์แผงประตู ในส่วนของคันนี้นะพี่โก้เนี่ยไม่ได้เปลี่ยนตัวสวิตช์ที่เป็น piano black นะคะ ก็ยังคงเป็นดำด้านเหมือนเดิม แต่สำหรับพี่ๆที่ชอบในส่วนของดำเงาให้มันดูแบบพรีเมียมนิดนึง สามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้จ้ะ ราคาเพิ่มอยู่ที่ สองพัน บาทเท่านั้นทั้ง สี่ ชิ้นเลยนะจ๊ะ มาดูที่ตัวมือจับประตูกันบ้าง มือจับประตูคันนี้ต้องเป็นดำเงาแน่นอน เพราะคันนี้แต่งสเต็ปดำเงาทั้งคันเลย ตรงนี้ก็พลาดไม่ได้ สำหรับตรงนี้เซ็ตทั้งหมดมือจับเบ้ามือ รวมทั้งฝาถังน้ำมันพี่โก้ก็เลือกเป็นดำเงานะคะ แต่ถ้าพี่ๆท่านไหนอยากจะได้เป็นแบบอื่นโครเมียม เคปล่า หรือว่าตัวดำด้านก็แจ้งกับน้องบีมได้ ตรงนี้บีมบอกหลายคลิปมากเลยนะว่าบีมดูแลให้หมดนะคะ มาดูที่ด้านท้ายของตัวรถกันบ้างค่ะสำหรับสเกิร์ตตรงนี้ก็อย่างที่บีมเกริ่นไปต้นคลิปเนาะเป็นของ Wazuma X ด้านหลังไม่มีการปรับเปลี่ยนอะไรเพิ่มเติมนะคะ ยังคงเป็นสเกิร์ตที่เป็นของ Wazuma เหมือนเดิมจ้ะ ดีไซน์ของเขาก็จะเป็นท่อเหลี่ยมแบบนี้เลยนะคะ ไม่ได้ยื่นออกมาเยอะนะพี่นะ ส่วนชิ้นนี้ที่บีมชอบก็คือตัวไฟทับทิม ของตัวไฟทับทิมด้านนี้นะคะ เขาก็จะเป็น layer ขึ้นมาอีกชิ้นหนึ่งที่จะเป็นสีดำให้อารมณ์แบบสปอร์ตนิดนึงเนาะพี่ เพราะว่าบางแบรนด์เนี่ยเขาจะทำเป็นแบบ ชิ้นเดียวไม่ได้ไปยุ่งกับไฟทับทิมเลย ออกแบบสเกิร์ตด้านท้ายก็ทำแค่ด้านท้าย แต่ในส่วนของ Wazuma X เขาทำใส่ใจตัวของไฟทับทิมหรือว่าไฟถอยด้านหลังให้กับเราด้วยนะคะ ก็ดูสวยลงตัวไปอีกแบบค่ะ สาวกที่ชอบโทนเรียบๆนิดนึง Wazuma ตอบโจทย์นะคะ ไปที่ชิ้นคาดเอวท้ายกัน มาที่คาดเอวมีไฟ Freeform กันอีกแล้วนะจ๊ะ ก็ฮิตมากๆสำหรับตัวคาดเอวมีไฟตรงนี้ ราคาเดิม หกพันห้าร้อย บาทพร้อมติดตั้ง ในส่วนของตัวรถอะค่ะ อย่างเช่นตัวคาดเอวแบบนี้ใช่ไหมพี่ มันอาจจะดูชิ้นใหญ่นิดนึง แต่จริงๆอะถ้าพี่มาใส่กับตัวรถอะมันไม่ได้ชิ้นใหญ่มากเลยนะ เพราะเขาทำออกแบบ layer มาแบบลงตัว ตรงนี้เขาจะตัดเป็นแบบเข้าชิ้นงานกับตัวรถด้วย รวมทั้งก่อนหน้านี้ที่หนูบอกไปคลิปก่อนหน้านี้ ตัวของคาดเอวมีไฟสำหรับตัวอักษรตรงนี้เขามีไฟติดให้ด้วย แล้วก็ไม่ได้แยงสายตาผู้ขับขี่ด้านหลังจนเกินไปนะคะ ถ้าชอบดีไซน์แบบนี้ก็สามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้นะคะ ราคาเดิม หกพันห้าร้อย บาทจ้า มาที่ตัวชิ้นของสปอยเลอร์กันจ้ะ สปอยเลอร์ตรงนี้ไม่พ้นของแบรนด์ Freeform กันอีกแล้ว เพราะว่าลูกค้าเนี่ยอยากได้อารมณ์แบบดุมากขึ้น แล้วก็อยากได้เป็นสีดำเงานะคะ ของวาซูม่าเนี่ยจริงๆเขาจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ แต่ว่าพี่โก้บอกว่า พี่ไม่ชอบบีมพี่จะเอาเป็นสีดำเพราะว่าพี่จะ wrap หลังคาดำก็จัดให้สปอยเลอร์ของ Freeform ตรงนี้นะคะชิ้นไม่ได้ใหญ่มากแล้วก็ทำเว้าในส่วนของไฟเบรกดวงที่สามให้กับเราด้วยนะคะออกแบบมาได้แบบลงตัวเลยแล้วก็คันนี้อย่างที่บีมเกริ่นไปว่าลูกค้า wrap หลังคาดำด้วยใช่ไหมคะพอใส่คาดเอวไปแบบนี้ก็ดูเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถมากขึ้นนะคะฝากไว้ด้วยสำหรับสปอยเลอร์หลังเนี่ยจะอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทนะจ๊ะ มาที่ชิ้นไฮไลท์ของเรากันสำหรับเจ้าแพนด้าคันนี้คันนี้ wrap หลังคากันอีกแล้วจ้าพี่จ๋าแต่แพนด้าคันนี้ไม่ได้ wrap หูกระจกนะพี่นะสำหรับตรงนี้ถ้าไม่ wrap หูกระจกราคาจะอยู่ที่ เก้าพัน บาทราคาเดิมแต่ถ้า wrap ในส่วนของหูกระจกไปเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทนะคะก็แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลค่ะเพราะว่าแต่ละท่านเนี่ยความชอบไม่เหมือนกันอยากได้แบบไหนก็แจ้งกับหนูได้หรืออยากจะสอบถามความคิดเห็นจากบีมขอรูปเพิ่มเติมแบบนี้ค่ะก็สามารถทำได้นะคะชอบแบบไหนเลือกได้เลยหรือว่าให้บีมถ่ายรูปให้ดูก่อนก็ได้แล้วพิจารณาอีกทีนึงก่อนวันรับรถแบบนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะค่ะแล้วก็พิเศษอีกชิ้นหนึ่งนะสำหรับตัวแพนด้าคันนี้อ่าติดราวหลังคาสีดำเงาแบบนี้พรีเมียมจริงๆเพราะว่าส่วนตัวบีมอะชอบนะพี่โก้ออกแบบมาได้แบบหล่อจริงๆเพราะปกติแล้วอะค่ะตัวราวหลังคาเนี่ยถ้าเหมือนตัวท็อปเนี่ยเขาจะเป็นสีบรอนซ์เงินใช่ไหมคะแต่ว่าคันนี้พี่โก้เลือกเป็นสีดำเงาเลยเพื่อจะได้เข้ากับตัว wrap หลังคานะคะพอใส่เข้าไปแล้วอ่ะมันก็ดูดุมากขึ้นนะพี่นะพี่ลองดูเลยอันนี้ไม่ได้เบิกศูนย์นะอันนี้ก็คือติดตั้งหลอกนะคะพี่สำหรับตัวราวหลังคานี้นะคะราคาจะเพิ่มนิดนึงนะพี่นะเพราะว่าต้องมีการทำสีตัวชิ้นงานจะอยู่ที่ หกพันห้าร้อย บาทค่ะถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจก็สามารถสอบถามบีมได้นะคะหรือออกรถไปแล้วอยากจะมาติดเพิ่มเติมแบบเนี้ยก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะฝากไว้ด้วยจ้า ค่ะมาที่ด้านในของตัวรถกันนะคะสำหรับด้านในคันนี้ลูกค้านะแต่งคุมโทนจริงๆแล้วก็ออปชั่นคันนี้บีมบอกเลยว่าจัดเต็มเดี๋ยวบีมพามาเริ่มจากชิ้นแรกนะคะชิ้นแรกก็คือตรงนี้เลยเบาะหนังทุกคันจริงๆค่ะที่เปลี่ยนตัวเบาะหนังนะคันนี้ของพี่โก้เนี่ยเลือกเป็นเบาะ พี วี ซี ค่ะแล้วก็ตัดได้เป็นสีแดง อ่าสปอร์ตแบบนี้เลยบีมบอกเลยนะว่าการเย็บลวดลายเนี่ยเราออกแบบมาให้กับลูกค้าได้แบบสวยจริงๆแล้วก็ตรงนี้ไม่ได้ทำแค่เบาะหนังอย่างเดียวก็คือแผงประตูด้วยเช่นเคยนะคะราคาของ พี วี ซี เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจก็สามารถสั่งเป็น พี วี ซี ก็ได้เพราะว่า จะได้ save ค่าใช้จ่ายเนาะแต่ถ้าอยากจะได้ในอารมณ์ที่มันดูพรีเมียมมากขึ้นอ่ะทีนี้จะมีทั้งเบาะหนัง Nappa เบาะหนังแท้พี่เลือกด้วยนะคะสำหรับเบาะ Nappa จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเบาะหนังแท้พรีเมียมนะคะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทชอบแบบไหนเลือกได้เลยนะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูที่ตัว เอ็ม วาย ยี่สิบสาม นี้ที่บีมเกริ่น ในส่วนของไฟที่เพิ่มขนาดใหญ่ขึ้นเนี่ย บางท่านสงสัยว่าตรงไหนน้องบีม ตรงไหนที่มันใหญ่ขึ้น ทางด้านนี้เลยจ้ะ พี่ไปดูเลย ตรงนี้นะสำหรับตัวไฟที่เพิ่มไซส์ขนาดขึ้น แล้วก็ตรงนี้จะมีกล่องตัวใส่แว่นตาให้กับพี่ๆด้วย แต่สำหรับตัว Mu-X ของตัว Active เนี่ยจะไม่มีไฟ dome light ตรงนี้นะพี่นะ ไม่เหมือนตัว Ultimate นะพี่ ก็สวยๆ เพิ่มความพรีเมียมให้กับรถมากขึ้นนะคะ ถัดมาที่ตัวจอ เอ้าน้องบีม ยี่สิบสาม มันมีจอแล้วไม่ใช่หรอ แล้วทำไมตรงนี้ลูกค้าถึงเปลี่ยน บีมเกริ่นก่อนว่าพี่โก้เนี่ยอยากได้ในส่วนของตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ อยู่แล้ว ก็เลย request เปลี่ยนเลย ทั้งคันนี้เป็นแรมสี่ด้วยนะพี่ ใส่ซิมทุกอย่างได้หมดเลย การใช้งานคือง่ายมากๆ เดี๋ยวหนูลอง preview ให้ดูคร่าวๆนะคะ เป็นตัวอย่าง อ่ะ เนี่ยเมื่อกี้พี่เห็นไหม มีรถที่ขับผ่านเราไป เขาก็ขึ้นโชว์ทั้งหมดเลยนะ เราจะดูข้างหน้า ด้านหลัง ด้านข้างเนี่ย คือดูได้หมดเลย พี่ลองดู คือต้องบอกว่าสะดวกสบายจริงๆ แถมตรงเนี้ยสามารถ snapshot ตรงนี้ได้ด้วยนะ อ่ะ เดี๋ยวหนูลอง snap ให้ดูเนี่ยมันก็จะขึ้นภาพ snap อะค่ะ ที่เรา snap เมื่อสักครู่เนี้ยอยู่ในจอเลย อีกทั้งนะ ตรงเนี้ยคือการใช้งานง่ายมากๆ เดี๋ยวบีมลองเปิดให้พี่ดูนะ ว่าบีมมันใช้งานง่ายนี่คือใช้ยังไง เราสามารถนะคะเข้ามาดูเขาเรียกว่าที่เราถ่ายรอบคันรถเนี่ยในนี้ได้เลย และดูได้ทั้งหมด สี่ จุดเลยนะพี่ เนี่ยมันจะขึ้นไฟล์แต่ละไฟล์ที่เราบันทึกก่อนหน้านี้เดี๋ยวหนูลองเปิดอันนี้ให้ดูอะ พี่ดูนะ เนี่ยที่หนูขับรถเลื่อนรถเข้าออกเนี่ยค่ะ มันจะบันทึกให้เรา สี่ จุดแบบนี้เลยนะ บีมบอกเลยว่าตรงเนี้ยคุ้มค่ากับเงินลูกค้าจริงๆ แล้วที่บีมขายอะพี่ ราคาไม่แพงนะสำหรับแรมสี่ใส่ซิมการ์ดได้ด้วย แล้วก็ใช้งานได้แบบนี้เลย อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น พี่ดูว่ามันคุ้มขนาดไหน อันนี้หนูก็ฝากไว้ด้วยในการตัดสินใจนะคะ รวมทั้งสำหรับกล้อง สามร้อยหกสิบ ตรงนี้นะคะ ที่เราสามารถดูภาพได้รอบคันแบบเนี้ย เราก็สามารถเข้าฟังก์ชันต่างๆ แบบนี้พี่ได้เลย ล็อกอินเข้าในส่วนของ Play Store เปิด YouTube จูกหรือว่าแอปพลิเคชันต่างๆ ให้กับพี่ได้เลยนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับออปชันนี้นะคะสำหรับกล้อง สามร้อยหกสิบ จ้า แต่นี่ยังไม่หมดนะ เดี๋ยวบีมพาไปดูออปชันที่ว้าวกว่านั้นอีก เดี๋ยวเราไปดูที่จอกลางคันนี้กันค่ะ ค่ะมาถึงออปชันตัวจอกลางแล้วนะคะ บีมบอกก่อนเลยว่าตัวจอกลางเนี่ยจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนในส่วนของจอ Android ตรงด้านนี้ด้วยสำหรับพี่ๆที่สงสัยว่าบีมพี่อยากติด แต่พี่อ่ะไม่อยากเปลี่ยนไอจอ เจ็ด นิ้วของพี่อ่ะแบบนี้ได้ไหมบีมต้องบอกก่อนเลยว่ามันไม่ได้จริงๆค่ะพี่ มันจำเป็นจะต้องเปลี่ยนในส่วนของจอ Android ด้านนี้ เพื่อสะท้อนหน้าจอเนี่ยไปที่ตัวจอกลางของเรานะคะ อย่างเช่นฟังก์ชันการใช้งานต่างๆค่ะ เราจะเปิดในส่วนของ Google เนี่ย มันก็จะสะท้อนไปที่หน้าจอตรงนี้ด้วย บีมบอกเลยนะว่าไซส์อันนี้คือใหญ่จริงๆ อยู่ที่ สิบสาม นิ้วนะ แล้วบีมไม่ได้ขายราคาแรงเลยนะพี่ สิบสาม นิ้วเนี่ยจะอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย บาท แต่ถ้าเป็นของตัว สิบเอ็ด นิ้วเนี่ยจะอยู่ที่ หกพันห้าร้อย บาทนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับพี่ๆที่รู้สึกว่าเอ้ย สิบสาม มันใหญ่ไปเนี่ยมันบังทัศนวิสัยเวลาพี่มองกระจกหลังด้านนี้เลือก สิบเอ็ด นิ้วก็ได้ ชอบแบบไหนเดี๋ยวบีมจัดการให้นะคะ แล้วก็ตรงเนี้ยพี่ไม่ต้องกังวลว่ามันจะต้องเปิดแบบนี้ตลอดไหม มันสามารถพับเก็บอะค่ะ จากด้านตรงด้านหลังไปเลย ก็คือ ไม่ใช้ก็ปิดใช้งานแบบนี้ได้เลย แล้วดีไซน์ก็คือสวยเลย ไม่ได้มีผลอะไรกับตัวรถที่จะต้องแบบเออ มันดูเกะกะหรือนูนเกินไป บีมบอกเลยว่าไซส์นี้กำลังดี แต่ถ้าชอบที่มันเล็กลงมานิดนึงก็เลือกเป็น สิบเอ็ด นิ้วนะคะ ราคาก็ถูกลง รวมทั้งตรงนี้นะคะ สามารถเลือกใส่ตัว ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ หรือว่าตัว Flash Drive แบบนี้ค่ะ แม้กระทั่งสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ก็ได้เช่นกันนะคะ แล้วแต่การใช้งานของลูกค้าเนาะว่าชอบแบบไหน ถ้าจะแยกส่วนในส่วนของตัวฟังก์ชันเนี่ย ก็แนะนำให้ซื้อตัว ยู เอส บี มาใส่ในส่วนของตัวด้านหลังนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับออปชันนี้ที่บีมก็มองว่ามันก็จำเป็นเวลาที่เราไปใช้งานต่างจังหวัดหรือว่าขับขี่อยู่ในรถเนาะก็เพิ่มความสะดวกสบายให้กับลูกค้าค่ะ ค่ะเราก็มาที่ออปชันถัดไปกันนะคะสำหรับตัวคันเร่งไฟฟ้า A-Box กันอีกแล้วค่ะ ตรงนี้นะจะเป็นเวอร์ชั่นล่าสุดนะพี่นะ จะอยู่ที่ สามพันสามร้อย บาท แล้วก็ในส่วนของเวอร์ชันล่าสุดอะค่ะ มีการปรับออปชันหลาย ๆ อย่างสำหรับตัวคันเร่งไฟฟ้าตรงนี้เลย เดี๋ยวบีมแปะรายละเอียดตรงพวกนี้ค่ะ ให้พี่ดูชัด ๆ อีกทีนึงว่ามีออปชันอะไรที่ปรับบ้าง แต่บีมบอกเลยว่าตรงนี้คุ้มค่าจริง ๆ แล้วเขานะ มีใบรับประกันทุกอย่างให้กับลูกค้าเลย ในส่วนของการใช้งานเนี่ย พี่ๆที่ทักมาถามหนูอะค่อนข้างเยอะว่าบีมพอใส่ไปแล้วประกันพี่จะขาดไหมบีมการันตีเลยว่าไม่ขาด เพราะว่าตัวนี้ค่ะเขาจะเป็นซ็อกเก็ตที่มาตรงรุ่นนะคะสำหรับตัวรถ Isuzu ไม่มีการตัดสายไฟใด ๆ ทั้งสิ้นค่ะ ก็คือใส่เข้าไปเลยสำหรับตัวรถปุ๊บเราก็เปิดการใช้งานของตัวสวิตช์เขาได้เลย อีกทั้งตรงนี้เขามีรับประกันให้กับลูกค้านะคะ สาม ปีพี่ราคา สามพันสามร้อย รับประกัน สาม ปี คือคุ้มจริงๆ หนูบอกเลยว่าคุ้มค่ากับลูกค้ามาก แล้วตรงนี้คือหนูให้ไปครบเซตเลยนะ ไม่ได้เก็บกล่องไว้หรือเก็บอะไรไว้เลย รวมทั้งเอกสารการรับประกันต่างๆ ลูกค้าก็ได้ไปครบเลยนะพี่ หนูบอกเลยว่าซื้อกับหนูพี่สบายใจได้เลย แล้วราคาไม่แพงจ้ะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับออปชั่นคันเร่งไฟฟ้าจ้า ค่ะแล้วก็ถัดมานะคะสำหรับออปชั่นถัดไปจะเป็นตัวนี้เลยทาดา เป็นตัวกุญแจพับกันอีกแล้วค่ะ กุญแจพับอันนี้นะบีมบอกเลยว่าเพิ่มความสะดวกสบายให้กับลูกค้าค่ะสำหรับตรงนี้ค่ะ เวลาการใช้งานคือง่ายมากๆพี่ เราแค่กดปุ่มตรงนี้ที่เป็นโลโก้ Isuzu นะคะ กดเข้าไปชึบอ่า ตัวกุญแจเราก็จะออกมาแล้ว เราก็ไขนะคะ ใช้งานตัวรถได้ปกติเลย เดี๋ยวหนูลองทำให้ดู อ่ะ ติดแล้วไงแค่นี้ค่ะพี่เราก็อรรถรสในการใช้งานดีกว่า สะดวกมากขึ้น เพราะว่าตรงเนี้ยมันก็จะไม่แทงกับตัว body ตัวรถเราหรือว่ากระเป๋าเราหรืออะไรเอ่ยมันก็ดูสวยๆพรีเมียมแบบนี้นะ เราก็ซื้อเขาเรียกว่าซิลิโคนมาใส่ แล้วก็แบบเก็บใส่กระเป๋าแบบชึบแล้วหรือว่าสำหรับคุณผู้ชายเนี่ยที่ชอบห้อยตรงเข็มขัดนะคะ ก็ห้อยได้เลยดูพรีเมียมดูเก๋นะเออซื้อแบบสวยๆแบบหล่อๆมาอย่างเงี้ยคือคุ้มค่าจริงๆ แล้วตรงนี้อย่างที่หนูบอกไปว่าหนูกัดดอกให้เสร็จสรรพไปถึงปุ๊บใช้งานได้เลย ราคาก็ไม่แพง ถ้าพี่บอกว่าบีมพี่จะเอาแค่กุญแจได้ไหมได้ค่ะ ราคาแค่กุญแจนะ จะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท พี่จะได้กุญแจไปเลย สอง ดอกแบบนี้ รวมทั้งดอกเก่าหนูก็ให้พี่ไปหมดนะ หรือถ้าพี่บอกว่าเออบีมพี่ทำทีเดียวให้จบๆไปเลยใส่ตัวอัปเกรดกันขโมยมาด้วย ก็ได้เหมือนกัน ราคาจะอยู่ที่ สามพัน บาทนะจ๊ะ ชอบแบบไหนเลือกแบบนั้นได้เลยนะ แล้วก็ถัดมาที่ออปชันนี้ เออ ลูกค้าอยากเสียตังค์เนาะ คือฟังก์ชันเนี่ยเขามีมาให้อยู่แล้ว ลูกค้าก็บอกว่าเอาอีก พี่เอาอีกฝั่ง พี่อยากเสียตังค์จัดให้ หนูบอกเลยนะสำหรับตัวฟังก์ชันพวงมาลัยเนี่ยค่ะ ปี สองพันยี่สิบสาม นะพี่เขามีมาครบแล้วนะ เราไม่ต้องติดเพิ่มเติมค่ะ แต่พี่โก้บอกว่าบีมพี่จะเอาอีกฝั่งหนึ่ง แล้วหนูก็บอกลูกค้าเลยว่าพี่โก้คือมันอะเป็นแค่การติดตั้งหลอกนะ มันใช้งานไม่ได้จริงนะ พี่โก้ก็บอกเอามาเลย ผมอยากได้ จัดให้ค่ะ ก็พี่ดูนะ มันเพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวพวงมาลัยมากขึ้น เพราะปกติตรงเนี้ยมันจะไม่มีมาเนาะ เดี๋ยวบีมขึ้นภาพ insert ให้เผื่อพี่ท่านไหนจำไม่ได้ ก็ดูโดดเด่นแล้วก็พรีเมียมขึ้น ส่วนคันนี้พี่โก้ไม่ได้หุ้มตัวพวงมาลัยนะคะ ก็ยังคงเป็นพวงมาลัยวัสดุยูนิเทนเหมือนเดิมนะคะ การจับการใช้งานเนี่ยค่อนข้างที่จะเต็มไม้เต็มมือก็สะดวกไม่ได้อ้วนหรือว่าใหญ่เกินไปนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับออปชันนี้ถ้าใครอยากได้ก็เพิ่มเติมได้ แต่ว่าถ้ามองว่ามันไม่จำเป็นเนาะแค่เพิ่มความสวยงามก็ตัดทิ้งไปได้เลยค่ะ ชอบแบบไหนเลือกได้เลย ซื้อรถกับหนูนะ พี่อยากจะแต่งตรงไหนบ้าง หรืออาจจะตัดทิ้งตรงไหน พี่บอกหนูได้เลยค่ะ เดี๋ยวหนูจัดการให้ ไปที่ตัวพรม หก ดี กันบ้าง คันนี้นะ พี่โก้บอกว่าบีม พี่เลือกพรมอันนี้ ปกติอะพี่ พี่ลองดูนะสำหรับพรม หก ดี อะมันจะเป็นเข็มเดี่ยวใช่ไหม แต่พี่โก้บอกว่าบีมพี่เอาด้ายคู่ เออ ด้ายคู่แบบนี้พี่ๆอาจจะเพิ่งเคยเห็นแบบใหม่ๆเนาะ เพราะปกติมันก็จะเป็นด้ายเดี่ยวมา ตรงนี้พี่โก้ก็เลือกคุมโทนกันอีกแล้วค่ะ ก็จะเป็นสีดำแดง ก็เป็นดำด้ายแดงนะคะ ราคาตรงนี้บีมไม่ได้บวกเพิ่มนะพี่นะ ก็ราคาเดิมอยู่ที่ สองพันแปดร้อย บาท พี่ๆท่านไหนที่ออกรถไปแล้วแล้วไม่มีพรม หก ดี เนี่ย สามารถสั่งซื้อหนูเพิ่มเติมได้นะคะ มีหลายสีหลายลายให้เลือกนะพี่ ราคาเท่ากันเลย สองพันแปดร้อย บาท แต่หนูบอกก่อนว่าถ้าในกรณีจัดส่งต่างจังหวัดแบบนี้ค่ะ หนูอาจจะต้องคิดค่าขนส่งนิดนึงนะพี่นะ เพราะว่าน้ำหนักพรมเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะหนักนิดนึงค่ะ มาที่ไฮไลท์ที่แบบว่าลูกค้า request เลย ตรงนี้ scuff plate มีไฟ โอ้โห คันนี้คือแต่งจัดเต็มนะพี่นะ คือมีไฟตรงเนี้ย คือเปิดโลกใหม่ให้หนูเลยนะ เพราะว่าพี่โก้บอกหนูว่าน้องบีม พี่อยากได้แบบมีไฟแบบนี้ คือพี่ชอบ หาให้พี่หน่อย จัดไปจ้ะพี่จ๋า ตรงเนี้ยบีมก็จัดการให้เลยสำหรับตัว scuff plate มีไฟตรงนี้นะคะ ปกติแล้วอะค่ะ หนูจะแถมในส่วนของตัว scuff plate ให้ทุกคันนะพี่นะ ที่จะเป็นตัวดำด้านสำหรับตัวชิ้นงาน แต่สำหรับคันนี้พี่โก้บอกว่าบีมพี่จะเอาแบบมีไฟก็ได้จ้ะจัดให้เลย ตรงนี้ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจนะ ราคาก็ไม่แรงนะพี่สำหรับ scuff plate มีไฟเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท รวมติดตั้งนะพี่ ตรงนี้บีมอาจจะขายในราคาที่สูงนิดนึงนะ เพราะหนูยังไม่เจอร้านที่เป็นราคาส่งให้กับเรา คือบีมอาจจะต้องซื้อเขาเรียกว่าซื้อปีกย่อยมาอย่างเงี้ยค่ะ และเขาก็ไม่ติดตั้งให้ บีมก็ต้องจ้างในส่วนของช่างเนี่ยให้เขาดูแลตรงนี้ให้ด้วย ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ถ้าชอบแบบนี้ก็สามารถสั่งซื้อเพิ่มเติมได้นะคะสำหรับตัว scuff plate วัสดุก็สวยๆแบบนี้เลย ตัวไฟเนี่ยจะเป็นในส่วนของตัวสีฟ้านิดนึงเนาะ ตอนกลางคืนเนี่ยสวยมากเลยค่ะ รวมทั้งตรงด้านกลางเนี่ยก็จะเป็น scuff plate ที่ออกเป็นโครเมียมหน่อยๆ ก็ดูสวยลงตัวเพิ่มขึ้นนะคะ เพิ่มความพรีเมียมให้กับตัวรถเราค่ะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ กับเจ้า Panda วี สอง คันนี้นะคะ บีมภูมิใจนำเสนอจริงๆ คันนี้ก็ส่งมอบกับครอบครัวพี่โก้ที่อยู่จังหวัดปทุมนะคะ ปทุมตรงนี้ก็คือไม่ไกลจากบีมมากนะ ห่างจากโชว์รูมบีมเนี่ยประมาณ สามสิบ โลเอง ตรงนี้ก็จัดส่งให้กับพี่โก้ในวันที่ สิบแปด นี้เลิกดีสุดๆสำหรับเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ก็ฝากไว้ด้วยค่ะพี่สำหรับตัว Panda วี สอง ตรงนี้ ถ้าพี่ๆท่านไหนที่ชอบสไตล์นี้นะคะ ก็แจ้งกับบีมได้เลยว่าจะเอาแบบ Panda วี สอง คันนี้นะ ก็ฝากไว้ด้วยค่ะ ตัวออปชันต่างๆเนี่ยบีมก็จะทิ้งรายละเอียดราคาให้กับพี่ๆด้วยนะคะ ว่าราคาเท่าไหร่บ้างค่ะ ส่วนช่องทางการติดต่อบีมนะคะ จะเป็นเบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า ห้า หก ห้า หก สอง เก้า สาม ค่ะ เบอร์นี้ขึ้นไลน์เลยนะคะ ส่วนอีกเบอร์หนึ่งเป็นเบอร์สำรองจ้ะ จะเป็นเบอร์ ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เก้า เก้า สี่ เจ็ด เก้า นะคะ เบอร์นี้ไม่ได้ขึ้นไลน์นะคะ ส่วนอีกเบอร์หนึ่งทีมงานนะคะของบีมก็คือน้องแนนนะ จะเป็นเบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด เก้า สี่ เจ็ด หก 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 นะคะ เบอร์นี้น้องแนนขึ้นไลน์เหมือนกัน ส่วนตอนนี้บีมบอกว่าบีมมี ไลน์ แอดแล้วนะคะ เดี๋ยวบีมจะทิ้งลิงก์ ไลน์ แอดของบีมเนี่ยไว้ให้ใต้คลิปนะคะ หรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code จากด้านนี้ก็ได้ขึ้นไลน์เหมือนกันนะคะ ช่องทางการติดต่อก็สะดวกสบายมากๆเลย หรือสายตรงโทรมาหาบีมเลย บีมรับเองนะ ก็ตรงนี้บีมบอกก่อนว่าตัวโปรโมชั่นต่างๆนะคะ รายละเอียดตามที่บีมลงให้ทั้งหมดเลย แต่ในส่วนของตัวล้อแม็กทุกอย่างจะต้องเป็นการอัปเดตปัจจุบันนะคะพี่ๆค่ะแล้วก็พี่ๆที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ จะสอบถามโปรโมชั่นกับบีมเนี่ยก็โทรหาบีมได้เลย หรือปรึกษาข้อมูลด้านไหนเนี่ยแจ้งกับบีมได้เลยนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับตัวคลิปรีวิว Panda วี สอง คันนี้นะคะ ฝากไปกดไลค์ Facebook บีมนิดนึงนะ ชื่อว่าบีม Isuzu ป้ายแดงเมโทรชัยพฤกษ์ค่ะ ตามรูปนี้เลย แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ตัวคลิปบีมคลิปนี้ด้วย รวมทั้งกดติดตามช่อง YouTube บีมกดกระดิ่งทุกอย่างให้เลยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องบีมทำคลิปดีๆ แล้วก็รีวิวรถสวยๆให้กับพี่ๆต่อไปนะคะ ยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ